เย้ นักเรียน เย้ พูดพี่ตาต้าใส่แล้วนะ โอ้หัวจดเท้าพร้อมมากค่ะ พร้อมมากค่ะ เอาเสื้อซ่อนข้างในบ่ได้ใส่บ่ เอาคือบ่ใส่เนี่ย ก็ใส่เสื้อยืดนั่นแหละธรรมดา มัน ก็เป็นเสื้อยืด มันสิเฮ็ดให้เสื้อดำเร็ว เย้ พี่ตาต้าอยู่โรงเรียนอะไรคะ
เรียนหน่อย
อนุบาลยางชมน้อย น้องละอออยู่โรงเรียนไหน
แฮปปี้
เออ เด็กพี่หนูก็เป็นได้ร้องเพลงด้วย ขอท่าด้วย เป็นเด็กดี เอาแต่งตัวให้น้อง เช็คเครื่องแต่งกาย
เต็มที่
ว้าย มาแล้วเขามาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงเพลงมาแล้ว อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นแล้วเหรอโอ้ย โอ้ยรักพ่อเหรออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ เอ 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 เย่พี่ละออจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย พี่ละออแต่งตัวสวยเลยนะ ปีหน้าเราเรียนไปเรียนกับพี่ละออเด้อ โอเค ตื่นสวยไม่ได้นะนักเรียนเนี่ย เย่
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณครูเร็ว
สวยจังเลย
สวัสดีค่ะคุณครูครูแมวเร็ว
เรื่องตาเหลี่ยมกันหลานว่า
เอานักเรียนสวัสดีคุณครูแมวเร็วเร็ว สวัสดี
สวั
สดีคุณยาย
ซื้อไม่
ซื้อโรงเรียนแล้วค่ะ
ซื้อไม่หมด
บอของเองเหมือน
ของเอื่อยเวลา ของเอื่อยเอื่อยติ้นหน้าก็เอามาให้ ไว้ อะไรนี่ ตื่นหรือยังนี่
มาหาชุดนี้ล่ะ
ตื่นหรือยังนี่
ลูกเก้าเขาพูดตอบลูกขาวผู้ไหนก็เก็บไว้ลูกเอาไว้ ไอ้นี่ว่าใช่บ่ ไปทำกันนี่นี่ไปเรียน
โล่งเลยเนาะไปโรงเรียนมานี่
ปวดขี้ปวดเยี่ยวมาแล้ว
อ้าวนักเรียนดูอะไรนี่ พี่ละออพร้อมพร้อมมากค่ะ